ค่ะ ชื่อนางจงกฎสุทธิโอสถนะคะชื่อเล่นว่าปยนางส่วนชื่อทางธรรมก็คือบัวสายธรรม พ่อท่านตั้งให้นะคะตอนนี้อายุย่างเข้า76ปี สิ่งที่ จะพูดเนี่ยหมายความว่าพูดมาเกือบจะทุกปีนะคะ แต่ว่า สิ่งที่มันปรากฏขึ้นในปีนี้นะมันเป็นสิ่งที่ป้านางว่า เราได้รู้ป้านางได้รู้แล้วว่าคนเราเนี่ยเกิดมาทำไม ใครรู้ไหมว่าเกิดมาทำไม สุดท้ายของคำตอบที่อยู่ในใจของป้านางก็คือคนเราเนี่ยเกิดมาเพื่อจะได้เรียนรู้ประพฤติ วิธีการที่จะไม่ต้องได้เกิดอีกแค่นั้นเอง มันจบแค่นี้ค่ะก็คือเกิดเพื่อที่จะได้มาเรียนรู้วิธีการจะไม่ให้เกิด ทีนี้ในระหว่างที่เราก็ต้องเกิดมาก็เพื่อชดใช้สิ่งที่เราเคยพลาดทำมา แต่ชาติปางไหน การชดใช้ที่ดีก็คือการทำกุศลในหมู่มดีนี้นะคะ ใช้อริยสัจสี่ในการแก้ปัญหานะคะแล้วก็ใช้การยอมรับ ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นดีหรือชั่ว เราต้องเข้าใจมันให้ได้แล้วยอมรับให้ได้ว่าทุกวินาทีทุกโมเมนต์ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราที่ตรงมาหาตัวเราเป็นสิ่งที่เราเคยทำมาแล้วเราต้องยอมรับมัน แล้วต้องยอมรับด้วยความยินดีนะคะไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นทุกข์ ก็ต้องยินดีรับ ถ้าเป็นสุขมันก็ไม่ต้องอะไรอยู่แล้วแต่ว่าถ้าสุขถ้าเรียนรู้ไปอีกขั้นหนึ่งก็คือสุขมันก็ไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นทั้งทุกข์ทั้งสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมามันเป็นแค่ มายานะคะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปแล้วก็เกิดมาชาติหนึ่งมาชดใช้เสร็จแล้วก็จบไปแล้วก็ถ้าเรายังมี สิ่งที่เรายังไม่ได้ใช้ต่อเราหนีต่อเนี่ยนะคะเราไม่ยอมรับต่อเนี่ยเรายังไม่ทำกุศลเพื่อที่จะชดใช้ด้วยความเต็มใจนะมันก็ต้องไปต่ออีกอะค่ะมันก็ต้องไปต่อแต่ละชาติแต่ละชาติเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเกิดน้อยชาติลงก็พยายามต้องชดใช้ด้วยความเต็มใจในแต่ละชาติให้ดีที่สุดแล้วอย่าไปยึดมั่นถือมั่นถือว่าใช้แล้วก็ทำบุญอ่ะทำตามที่พ่อครูพูดก็คือบุญเนี่ยคือการชำระกิเลส แต่ละครั้งแต่ละ ทุกกิเลสที่มันเกิดขึ้นในใจต้องหาทางที่จะกำจัดเข้าไป แค่นั้นเองนะฮะ แพทย์วิถีธรรมเนี่ยนะคะประกอบด้วยองค์ประกอบอยู่2อย่างก็คือทางกายและก็ทางใจ ถ้าทางกายมันก็ ส่วนมากก็เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่อง ในยา9เม็ดเนี่ย ในยาบางเม็ดของ9เม็ดเนี่ยนะฮะเช่นอาหาร ออกกำลังกายดื่มน้ำสมุนไพรเนาะวิธีการเอาพิษออก ส่วนทางใจก็มี ข้อ8กับข้อ9หาทางที่จะสมดุล ในทุกๆอย่างที่นายาแต่ละเม็ดแล้วต้องทำด้วยจิตที่มั่นคงด้วยนะคะแล้วระหว่างทำไปเนี่ยจิตของเราก็ต้องเป็นไปอย่างสิ่งนั้นด้วยเช่น ถ้าเราจะขยี้ย่านางเนี่ย เราต้องขยี้ด้วยใจที่เราเห็นความ อะไรความ คุณภาพของเขาอ่ะ คือคุณภาพของย่านางหรือคุณภาพของใบไม้ที่เรากำลังขยี้เนี่ยมันต้องเราต้องมีจิตที่จะ สื่อไปถึงเขาด้วยอย่างวันนั้นป้านางกับผาสุกนะ ก็ขยี้ย่านางกันคนละ กระถางปรากฏว่าพอขยี้เสร็จแล้วป้านางบอกว่าผาสุกต้องการรู้ใช่ไหมว่าพลังที่มันออกจากตัวเราเนี่ยมันต่างกันยังไง ของป้านางค่อยก็เอานิ้วจิ้มลงไปใน กระมังป้านางกบมันเย็น ทั้งที่เราใช้น้ำเท่ากันใช้ผักเท่ากันแล้วของผาสุก อุ่นเขาจิ้มเองเลยนะเขาบอกทำไมถึงต่างกันป้านางบอกอันนี้คือพลังจิต ที่เรามีต่อสิ่งที่เราทำเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราอยากจะสอนคนนะเราจะต้องทำตัวอย่างที่ดีให้กับตัวเองเราต้องทำสิ่งนั้นเป็นก่อนเราถึงจะไปสอนคนอื่นได้มันถึงจะมีบารมีถ้าเราคิดอยากจะสอนโดยที่ตัวเราเองยังทำสิ่งนั้นไม่ได้เราจะไม่ประสบความสำเร็จในชาตินี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ท่านใดจะถามอะไรไหม สอบจบอะไรนะของ ป้ายานางจะสอบจบอะไร จะสอบนี่สอบจบอะไร
ตอนนี้ป้านางเรียนป.โทแล้วก็95ตอนนี้กำลังทำ
ไม่จะสอบเนี่ยที่สอบเนี่ย
อ๋อสอบ7 ปีค่ะ
สอบ7 ปียังไม่สอบกับเขาอ่ะ
ค่ะ 7 ปีหรือ 8 ปีแล้วก็ไม่ทราบ
อ้าว ไม่เป็นไรอ้าวท่านใดจะถามอะไรไหม
มีท่านใดจะถามอะไรไหมคะ ถามได้ค่ะ
อ้าวไม่ถามนะ
ถ้าตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็บอกว่าไม่รู้
ท่านใดเห็นควรผ่านยกมือ ผ่าน
ขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณอาจารย์
สาธุ เชิญ